ค่ะ
เล่นเกมมันๆนะสองเกมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ที่ทั้งสองคนด้วยเล่นกับน้องๆด้วยดีไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเกมแรกเลยนะครับ
ค่ะเกมแรกนะคะจะเป็นเกมภาพลูกปิงปอง
ภาพลูกปิงปอง
เป็นยังไงนะพ่อเนาะ
คนเราภาพได้เนาะภาพได้กันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้น้องๆครับ กี่คนดีครับ
ขอละสองคนค่ะ
คานละสองคนนะคานละสองคน
เดี๋ยวเชิญตัวข้างหน้าเลยนะ
โชว์ตัวนิดนึง
วันนี้มาเป็นคู่ท้านะคะกับพี่ใบพี่เนนะคะวัน้นี้เป็นผู้ท้าชิงนะคะ
ผู ท้าชิงนะครับผู้ท้าชิงนะครับ อาคารละสองคนสีใส่เสื้อนี่ไม่เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวขอคุณพ่อ
สีแต่ละสีนี้คือแยกอาคารพักเรียนต่อเลยนะครับ
ขอ ค่ะเดี๋ยวเราจะให้แจกอุปกรณ์ก่อน
ครับ บอกครับเป็นช้อน
อุปกรณ์ก็จะมีช้อนค่ะ
อันนี้เราเบิกมาใหม่เลย
เบิกมาใหม่นะคะนี่พาสเจอร์ไลซ์แล้ว
ไม่เคยใช้เลยนะครับไม่เคยใช้เลยฆ่าเชื้ออย่างดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราพัชเจอร์ไลท์มาอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
วิธีการค่ะ
วิธีการ เดี๋ยวสาธิตนะฮะ
ค่ะ
สาธิตนะครับคุณพ่อเฉวียน พ่อเฉวียนอยู่ไหมครับเชิญมาสาธิตนะ ไปฮะ
คุณพ่อกิตภาพกับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อปรีชา
ผู้นำเกมครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญมาเป็นผู้สาธิตให้กับน้องๆดูก่อนนะคะว่าเกมนี้เล่นกันยังไง
ครับผมนะครับ เล่นยังไงครับเล่นยังไงเชิญเลยครับ
แล้วช้อน
มีลูกปิงปองนะครับ มีช้อนนะครับช้อนแกะ นะครับ
คือครับเราจะมีอุปกรณ์คือช้อนนะครับให้ลูกๆคาบจากตรงนี้คาบช้อนแล้วใส่ปิงปองนะครับแล้วก็ไปเดินวนหมุนกลับมานะฮะแล้วก็มาให้น้องตรงนี้ แล้วก็แข่งกันนั่นก็คือ3รอบนะใครจะถึงครบ3รอบก่อนก็คือ ทีมนั้นผู้ชนะนะครับคือสรุปแล้วก็คือ เหมือนวิ่งเปรี้ยวฮะ เดินมาให้ตรงนี้3รอบเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมครับ
ข้ามต่อส่งต่อมาใช่ไหมครับอย่างเช่นส่งนะครับ
เนี่ยมาส่งมา
ลองแจกดูครับแจกดู